ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพัฒนาสังคมและชุมชน ชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงในแง่มุมต่างๆ มานำเสนอมาพูดคุยมาแบ่งปันกันนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เจาะจงไปที่เรื่องของการเกษตรเพียงอย่างเดียว หรือในแง่ของการมัธยัสถ์ประหยัดอดออมเพียงแค่อย่างเดียวครับ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องสากลนะครับคุณผู้ฟังสามารถใช้ได้ทั่วโลก เศรษฐกิจพอเพียงสามารถที่จะหรูหราฟุ่มเฟือยได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการประมาณตน แง่มุมที่หลากหลายของเศรษฐกิจพอเพียงเราสามารถนำไปใช้ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบตัวของคุณผู้ฟังเอง วิทยากรประจำรายการที่มาร่วมพูดคุยกับเราเหมือนเช่นเคยครับ จากมูลนิธิชัยพัฒนา ดร.สุริพร บุญบงการจูภาวัง ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์นะครับ อาจารย์ก็มาคุยในช่วงหลายเทปแล้วครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราในรายการแล้วนะครับ ไปพบกับดร.สุริพรได้เลยครับกลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับกับช่วงของรายการพัฒนาสังคมและชุมชนเรื่องปรัชญาชีวิตที่พอเพียงนะครับ แล้วก็วิทยากรประจำรายการของเราก็ยังอยู่กับเราเหมือนเช่นเคยครับ ดร.สุริพร บุญบงการจูภาวัง ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์จากมูลนิธิชัยพัฒนาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ คราวที่แล้วอาจารย์บอกว่าจะพูดเรื่องของความพอเพียงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยากจนใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ตอนนั้นเราคิดเอาไว้อย่างนั้นที่ plan เอาไว้อะนะคะเอ๊ะ
ครับ
แต่ว่าพอเรามานั่งคิด เรามีความรู้สึกว่าเราได้พูดกันมาในเรื่องที่มันมีข้อมูลค่อนข้างเยอะ
ฮะ
มีสาระค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร
เนื้อเนื้อ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตั้งแต่ที่เราเริ่มคุยกันมา
ฮะ ครับ
ทีนี้เราลองมาดูอะไร เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนใจนิดนึงได้ไหม
ครับ
เราลองมาดูอะไรที่มันอาจจะจับต้องได้
ครับ
ลงไปสู่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มองดูแล้วมันมองเห็นแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ท่านผู้ชม เอ้ย ท่านผู้ฟังสามารถที่จะไปเยี่ยม
ครับ อ๋อ
พวกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
อ่ะก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศจากเนื้อหาหนักๆที่เราคุยกันในครั้งก่อนๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศดูความเขาเรียกอะไรฮะสิ่งที่จับต้องได้อย่างที่อาจารย์บอก
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องอะไรฮะ
เรื่องเกี่ยวกับมูลนิธิชัยพัฒนา
อ๋อ
กับการพัฒนาสังคม
อ่าได้ครับ
ดีไหมคะ
ได้ครับแล้วก็เรื่องของความยากจนยังอยู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะยกยอดไป
ยังอยู่ ขออนุญาต ค่ะ
ในช่วงท้ายๆนะครับได้ครับ
ค่ะได้ไหมคะ นะคะเอาอย่างนี้ก่อนนะคะ
ได้เลยครับ ครับ
ทีนี้มีความรู้สึกว่าหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องพูดกันถึงมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
มีอีกตั้งหลายมูลนิธิที่ ก็น่าจะพูดถึงไหม
ฮะ
นะคะ เอ๊ะ หรือว่าเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าดิฉันเองทำงานอยู่ที่มูลนิธิชัยพัฒนาด้วย
อ๋อ ฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอมาทำความรู้จักกับมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
จะอ๋อเลยคราวนี้จะอ๋อ
อ๋อ
ทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้เกี่ยวข้องยังไงกับความพอเพียง
อืม แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดถาม ถามผมนะฮะอาจารย์ เอ่อ เวลาพูดถึงมูลนิธิชัยพัฒนา ผมก็จะนึกถึงสองสิ่งฮะ
ค่ะ
เอ่อ คนอื่นไม่ ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ
ค่ะ
ผมก็จะนึกถึง เอ่อ รัชกาลที่เก้า
ค่ะ
อันที่หนึ่งนะครับ สองก็คือความพอเพียงจริงๆครับ อันนี้ด้วยความสัตย์จริง
ค่ะ
ก่อนที่จะมาทำรายการ ก็จะนึกถึงแบบนี้จริงๆครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงความพอเพียง ผมก็จะไปนึกถึงมูลนิธิ อย่างนี้ฮะ เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าไม่ได้
อ่าเป็นไปได้
ไม่ได้ทราบละเอียด
ค่ะ
แต่จะเป็นภาพจำใน ในสมองของตัวเองว่าจะต้องเป็นแบบนี้ฮะ
ดีไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ท่านผู้ฟังลองคิดตามกันไปว่า
ฮะ
พอเราพูดถึงคำว่ามูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
เรานึกถึงอะไรก่อน
ฮะ
เป็นอย่างแรก
ได้เลยครับ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันไปเรื่อยๆก่อนว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงจะต้องมาพูดถึงมูลนิธินี้มีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมถึงต้องเป็นมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ ครับ
นะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนิดนึง มูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ย ตั้ง
ฮะ
มาก่อตั้งมาเพราะอะไร
ครับ
มีความเป็นมายังไงนะคะย้อนขออนุญาตย้อนกลับไปเรายังไม่เกิดกัน
ฮะฮะ ฮะ
นะคะ นิดนึงนะ
ครับ
ก็คงไม่นิดนะ เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ด
โอ้นานมากครับ
นานไหม นานนะคะ
ครับ
รัชกาลที่เจ็ด ตอนนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเลย
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อ๋อ การเมืองการปกครอง
ใช่ไหมคะ มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
ฮะฮะฮะ ครับ ครับ
กลายมาเป็นระบอบประชาธิปไตย
อืม
ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
และอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ
อา ใช่ครับ
อ่า ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นให้กับประเทศชาติอย่างมากมาย
ครับ
จากนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ครับ
ก็ทรงสละ
ราชสมบัติ
ราชสมบัตินะคะ
ครับ
แล้วก็เดินทางทรงเสด็จไปยังต่างประเทศทีนี้ก็เลยมาถึงคราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็รัชกาลที่เก้าเอามาถึงรัชกาลที่แปดก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นก็ยังทรงพระเยาว์มาก
ใช่ครับ
ถ้ายังจำกันได้ ทุกท่านอาจจะยังจำกันได้ว่ายังทรงศึกษาอยู่เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนนั้นนะยังทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศอะไรเอ่ย
ครับ ใช่สวิตเซอร์แลนด์ไหมครับอาครับครับทั้ง
ที่ประเทศใช่ ที่สวิตเซอร์แลนด์นั่นแหละนะคะ
สองพระองค์เลยใช่ไหมครับ?
ทั้งสองพระองค์เลย
ครับ
จากนั้นก็กลับมานิวัตกลับมาที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
นะว่าอ่ะกลับมาดูแลบ้านเมืองประเทศไทย
ครับ
แล้วก็อย่างที่ทุกท่านทราบก็คือ พอเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดทรงเสด็จเสด็จสวรรคต
ครับ
รัชกาลที่เก้า
ครับ
ก็ต้องส่งขึ้นครองราชย์
ใช่ครับ
ทรงพระเยาว์มากในช่วงนั้นทรงพระเยาว์จริงๆแต่ด้วยความที่ดิฉันไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นจะคิดยังไงเหมือนดิฉันไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าประเทศไทยโชคดี
ครับ
มากๆจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
ไม่ได้มีอยู่ใน job description เคยรู้จักคำว่า
อ้อ
job description ไหมคะว่าเวลาเราไปสมัครงานที่ไหนเขาก็จะมีว่าหน้าที่ตำแหน่งคุณเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อา
ใช่ไหมสมมติคุณเป็นตำแหน่งผู้อำนวยการคุณทำอย่างนี้คุณเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่สารบรรณคุณทำอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะก็จะมี job description ว่าคุณต้องทำอะไร
ครับ ครับ
ทีเนี้ยในตำแหน่งของการเป็นประมุขของประเทศพระมหากษัตริย์ของของประเทศ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ต่อไป
อ้อครับ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมี job description ซึ่งมันไม่ได้แบบจะต้องมานั่งตายตัวว่าจะต้องทรงทำอะไร
ๆ ครับ
ยังไง
ครับ
แต่ด้วยความที่ฉันรู้สึกว่าทรงรักประเทศไทย
ครับ
จริง
รักพสกนิกรของพระองค์ท่านด้วย
ๆและ
นะครับ
ประกอบกับอาจจะยังทรงพระเยาว์
ครับ
นะคะและเอ่ออยู่ทรงศึกษา
ครับ
มาจากต่างประเทศก็คงจะมีทรงมีความปรารถนาดี
ครับ
ให้กับประเทศไทยอยากจะนำอะไรสิ่งดีๆ
ครับ ครับ
มาให้กับประเทศไทย
ครับ
ตอนนั้นทรงงานเยอะมาก
ครับ
ตรงที่ตอนที่เริ่มทรงครองราชย์ใหม่ๆ
ครับ
ทรงงานเยอะมากถ้าจะให้ย้อนกลับไปงานแรกๆพระราชกรณียกิจแรกๆที่ทรงทำ
ครับ ครับ
อ่ะนะคะอ่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพ
อ้อ ครับ
สาธารณสุข
ครับ
ถ้าจำได้ย้อนไปครั้งครั้งแรกๆที่เราคุยนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยจำได้ไหมที่เราบอกว่าโควิดเนี่ยมันไม่ใช่โรคระบาด
ครับ
ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
อืม ครับ
เราย้อนกลับไปมีตั้งแต่อหิวาตกโรค
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีโรควัณโรคที่คล้ายๆโควิด
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะช่วงนั้นนะประเทศไทยก็โหหนักหนาสาหัสพอสมควร
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงมีความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยถ้ายังไม่มีสุขภาพที่แข็งแรงพอ
ครับ
คุณอัจฉริยะยังลองนึกภาพนะ
ครับ
ถ้าคุณนอนป่วยอยู่อะ
ครับ
คุณเดินขึ้นมาทำงานอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ลุกยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ไหวครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ลองนึกถึงเด็กนักเรียน
ครับ
เด็กนักเรียนถ้าท้องไม่อิ่ม
อืม
สุขภาพไม่ดี
ครับ
ลุกขึ้นไปเรียนหนังสือได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อนาคตของชาติประชากรของชาติจะเป็นยังไง
อืมครับ โอ้ ครับ
สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยสาธารณสุขสุขภาพเนี่ยทรงดูแล
ครับ
ค่อนข้างมาก
ครับ
นะคะทรงงานเยอะมากเลยแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระราชทรัพย์ของส่วนพระองค์
อืม อ๋อ ครับ
หลายๆอย่างแล้วก็ทรงทำอะไรด้วยพระองค์เองค่อนข้างจะทรงแอคทีฟ
ครับ ครับ
มาก
ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้เราก็ยังโชคดีอีก
ครับ
ช่วงนั้นถ้าคุณอชิระจำได้ว่าเรามี พลเอกเปรม
อ๋อ ครับ
ติณสุลานนท์
ทันครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ของประเทศไทยตอนนั้นยังเด็กๆอยู่นะ
ครับ เหมือนกันครับ
เด็กน้อยมากเลยตอนนั้น
จำขึ้นใจโดยเฉพาะวันเด็ก
ค่ะ อ๋อเหรอเหรอทำทำอะไรทำอะไรกัน
ใช่ครับ ก็คำขวัญวันเด็กไงครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถามตอนนี้ก็อาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าว่าปีไหนของนายกรัฐมนตรีท่านไหนแต่
<chuckles> อ่าเข้าใจเข้าใจค่ะ
ภาพจำของพลเอกเปรมที่ผมจำได้คือท่านก็จะต้องมอบคำขวัญวันเด็ก
ค่ะ
แล้วคำขวัญก็จะไปอยู่หลังหนังสือลายไทยข้างหลังเอ๊ยสมุดสมุด
อ๋อมีสมัยก่อนสมุดสมุดอ่านึกออกสมุดลายไทย
สมุดลายไทย จะอยู่ด้านหลัง ก็จะจำได้เสมอๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พลเอกเปรมตอนนั้นก็เขาก็เห็นแล้วว่าท่านท่านเห็นแล้วว่าโอ้ทรงงานเยอะ
ครับ
โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ทีนี้จะทำยังไงว่าให้เหมือนเอ่อแบ่งเบา
ครับ
พระราชภาระ
ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยตั้งสำนักงาน
อ้อ
ชื่อว่าสำนักงานอันนี้ยังไม่ถึงชัยพัฒนานะใจเย็นๆนะคะ
ครับ ครับ ๆๆอ๋อ
สำนักงานกปร อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาล
ปัจจุบันยังมีอยู่ใช่
ยังมีอยู่
กปร.
กปรกปรย่อมาจากอะไร
นะครับอา ครับ
โอ้โหจะบอกว่าตอนนั้นดิฉันจริงๆดิฉันนะเข้าไปอยู่ที่สำนักงานกปรจริงๆมันก็เหมือนแบบ
ครับ
สำนักงานกปรกับมูลนิธิชัยพัฒนา
ครับ
เชื่อมโยงกันมาตั้งแต่
อ้อ
สมัยแรกเริ่มดิฉันก็ถามบอกโอ้โหกปรย่อสั้นนิดเดียวจริงๆย่อมาจากอะไร
ครับๆ ครับ ครับ ครับ
ดิฉันจะพูดให้ฟังนะคะ
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ
ครับ
เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริยาวไหม
ยาวเหมือนกันครับ
<chuckles> ย่อมาสั้นๆก็ดีมาย่อมาสั้นๆย่อเหลือกปรก็แล้วกันก็คือเป็นเป็นสำนักงานที่ดูแล
กปร. อาครับ ครับ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อ้อ ๆ
โดยเฉพาะ
ครับ
นะคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มสำนักงานกปรก็เริ่มมีละ
ครับ
นะก็ตั้งอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ ครับ
ตึกแดงนะคะ
ครับครับ
สถานีวิทยุศึกษา
เป็นไปไม่ได้ถ้าเลขาธิการคนแรกของกปรจะไม่ใช่ดรสุเมธตันติเวชกุล
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นั้นก็พลเอกเปรมบอกว่าเนี่ยแหละก็ต้องดรสุเมธเนี่ย
ครับ
ก็มาเป็นเลขาธิการคนแรกของกปรของสำนักงานกปร
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้คุณอัจฉริยะก็ต้องเข้าใจว่าลักษณะการทำงานของรัฐบาล
ครับ
ก็ต้องมีการรัดกุม
ใช่ครับ
นะคะมันจะต้องมีเรื่องของระเบียบ
ครับ
ความเข้มงวดอะไรก็แล้วแต่ต่างๆเพราะว่าเราทำงานกับระบบราชการ
ครับ ครับ
บางทีเราอาจจะต้องต้องระวังในเรื่องแบบนี้
อืม
ทีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ทรงมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยนะความยากจน
ครับ
หรือว่าภัยพิบัติความทุกข์ยากสมมติน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
ภัยแล้งมันมีวันหยุดไหมคะ
อืม ไม่มีครับ
มีวันหยุดราชการไหมสมมติอ่ะเราไม่ได้ทำงานวันเสาร์อาทิตย์เขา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 เอาวันนี้เขาเขาเลิกจนกันสักสองวันได้ไหม
ไม่มี ครับ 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 ไม่ ไม่มีครับไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ครับ
หรือว่าเออวันนี้มันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ใช่ไหมคะเขาเลิกน้ำท่วมกันได้ไหม
ครับ ก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้ป่ะ
ครับ
ทีนี้ท่านก็ทรงมีความรู้สึกว่าก็บางครั้งเนี่ยนะคะบางอย่างมันต้องช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือแบบชนิดที่ว่าเร่งด่วนจริงๆ
ครับ อืมครับ
จะทำยังไงบางทีมันก็ติด ระเบียบราชการ
ครับ
บอกว่างั้นตั้งองค์กรอีกองค์กรหนึ่ง
อ๋อ
ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ
ครับ
สนับสนุนเกื้อกูลกัน
อืม
กับการทำงานของรัฐบาลเพื่อให้เกิดความคล่องตัวใช้คำนี้
อืม
เพื่อให้เกิดความคล่องตัว
ครับ
เพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้นในการทำงาน
ครับ อืมครับ
นะคะนี่ตั้งเป็นอะไรดีล่ะ
ครับ
มันก็ต้องเป็นองค์กรที่มันไม่ได้ผูกติดกับรัฐบาลหรือราชการ
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
ก็ เอ็น จี โอ
อ๋อ
Non-Governmental Organization
อ๋อ ครับๆ
องค์กร
ครับ
ไม่แสวงผลกำไรไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรกันองค์กรไม่แสวงผลกำไรองค์กรอิสระ
ครับ
ใช่ไหมคะก็ตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา
ครับ อ๋อ ครับครับ
อ่า ใช่ไหมคะก็ตอนนั้นเนี่ยมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะคะ
ครับ
กรุงเทพเนี่ยเขาอันนี้นี้เป็นเรื่องเล่าจากท่านสุเมธนะคะ
ครับ
บอกกรุงเทพกำลังจะเกิดน้ำท่วมใหญ่มันต้องมาจากภาคเหนือถูกไหม
อ๋อครับ
น้ำมาจากภาคเหนือ
ๆใช่ครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงเรียกประชุมเลยผู้ที่เกี่ยวข้องนี่แหละ
ครับ
บอกว่าทรงถามถึงสถานการณ์น้ำบอกว่าหน่วยหน่วยราชการก็บอกว่ากราบบังคมทูลว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดำเนินงานให้
ครับ ครับ ครับ
จะไปดำเนินการให้
ครับ
พระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าน้ำหยุดแล้วเหรอหยุดแล้วเหรอไปเดี๋ยวนี้แหละคืนนี้เลย
ครับๆครับ ๆ ๆ
น้ำไม่ใช่ว่ามันจะเริ่มไหลตอนแปดโมงเช้า
ครับ
แล้วสี่โมงครึ่งมันหยุดนะ
อะฮะ
นึกออกไหมมันไม่ได้หยุดพักตามตลิ่งแปดโมงเช้ามันเริ่มไหลสี่โมงครึ่งมันหยุดนะ
ครับๆครับ ครับ
นะคะ
อืม
ปรากฏว่าก็เลยจะต้องทรงทรงมีความห่วงใย
ครับ
ในราษฎร
ครับ
อย่างนี้จริงๆนะคะ
ครับครับ
บอกว่าความทุกข์ทรมานเขาไม่มีวันหยุด
อืม
เขาทุกข์เดี๋ยวนี้
ครับ
ต้องทำเดี๋ยวนี้
อา
ต้องไปเดี๋ยวนี้
อ๋อ ครับ ๆ
ก็เลยเป็นที่มาของมูลนิธิชัยพัฒนา
เพื่อที่จะทำอะไรได้คล่องตัวแล้วก็รวดเร็วช่วยเหลือประ
ถูกต้อง
ประสบนิกรได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
ค่ะ แล้วก็เอื้อ
ครับ
ต่องาน
อืม
ของราชการ
ครับ
ทำร่วมกันไป
แต่ว่า กปร. เนี่ยก็ยังอยู่ก็
ยังอยู่
แต่ว่าก็จะอยู่ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับราชการรัฐบาลก็อาจจะต้องมีขั้นตอนเยอะหน่อย
ใช่ค่ะใช่ ใช่แล้วถูกต้องใช่ค่ะ
นะครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับ
นะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยก็ประมาณจริงๆมันเป็นปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็มีรับสั่งให้ท่านสุเมธนะคะดร.สุเมธตันติเวชกุลนี่แหละเข้าเฝ้าที่พระตำหนักภูพานราชนิเวศที่จังหวัดสกลนคร
ครับ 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 ครับ
บอกว่าบอกว่าการทำงานแบบระบบราชการบางทีมันไม่ทันมันไม่ทันการ
ครับ ครับ
ความทุกข์ของประชาชนมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ถ้าต้องมานั่งรอเบิกอนุมัติงบประมาณก็แย่พอดี
อืม ครับ
อย่าอย่างนั้นเลยทำแบบโง่ดีกว่า
ยังไงครับ?
โง่คืออะไร
ครับ
ก็เลยถามไปบอกว่าก็เลยทูลทูลถามไปว่าแบบโง่คืออะไรทำไม่เป็น
นั่นสิครับ
ท่านสุเมธก็บอกท่านสุเมธทำไม่เป็น
ครับ
บอกว่าตายแล้วฉันก็จบด็อกเตอร์มาแล้วจากฝรั่งเศสใช่ป่ะท่านจบด็อกเตอร์มาจากฝรั่งเศสทำอะไรโง่ๆเป็นป่ะเนี่ยทำอะไรโง่ๆไม่เป็นใช่ป่ะ
ครับ อ้อ <chuckles> ครับ
ก็บอกว่ามันไม่ใช่โง่แบบนั้นมันคือ เอ็น จี โอ
อ๋ อ๋อ
เอ็นจี โอ ถ้าออกภาษาอังกฤษมันก็คือแบบโง่โง่โง่
<laughs> ไม่ใช่โง่ภาษาไทย
ไม่ใช่โง่ภาษาไทย เอ็น จีโอ
อ๋อ
ที่
โอเค
ที่เราคุยกันก็คือว่า non-governmental organization เป็นองค์กร
อา โอเค
อิสระเป็นองค์กรเอกชนที่มันไม่ได้ไปผูกติดกับราชการ
ครับ ครับ โอเคเข้าใจแล้วครับ
ใช่ไหมคะ บอกว่า ต่อไปนี้ไปตั้งมูลนิธิมาแล้วมูลนิธิเนี้ย อันเนี้ยเป็นความพิเศษมากเลยนะ
ครับ อืม
ฉันจะสั่งการเอง
อ๋อ
ใช้คำนี้นะคะ
ครับ ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยก็เลยเป็นมูลนิธิแรก
ครับ
และมูลนิธิเดียวในประเทศไทย
ครับ
ถ้าถ้าดูกันเนี่ยนะคะ สังเกตไหมว่ามูลนิธิหลายมูลนิธิซึ่งทรงก่อตั้งโดยเจ้านายคืออย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
มักจะมีคำต่อท้าย
ครับ
ว่าในพระบรมราชูปถัมภ์
อ๋อครับ
ใช่ไหมคะ ก็จะมีบางคนบอกว่าทำไมมูลนิธิชัยพัฒนาเขียนผิดหรือเปล่า
ๆ ครับ
ไม่มีต่อท้ายว่าในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
บอกว่าไม่มี เพราะอะไรคะ
อื ม ครับ
เพราะในพระบรมราชูปถัมภ์แปลว่าท่านไม่ได้ทรงงานเอง แต่ว่าท่านคอย
ครับ
support
อ้อ
อาจจะ support แบบ support ในเรื่องของ อ่า finance
ครับ
การเงินหรือให้คำแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยท่านทรงมีตำแหน่งเองในมูลนิธิ
ครับ อ๋อ ครับ
ท่านทรงงานเองในมูลนิธิเลยเพราะฉะนั้นจะเป็นมูลนิธิเดียวเท่านั้นในประเทศไทย
ครับ ครับๆอืม ครับ
นะคะ คนอาจจะรู้สึกว่า
สถานีวิทยุศึกษา
มันเลยมันอาจจะดูไม่ค่อยขลังว่ะ เพราะมันไม่มีคำว่าในพระบรมราชูปถัมภ์ต่อท้ายคนเลยไม่ค่อยเข้าใจ
อื ม อ้อ อ้อ
ว่าเป็นมูลนิธิที่พระองค์ท่านทรงก่อตั้งจริงๆหรือเปล่า
อ้อ ครับๆครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมูลนิธิก็เลยชื่อว่าชัยพัฒนาอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นต่อท้าย
อันนี้ก็คือถูกก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
อ่า คุณผู้ฟังจะได้บวกลบคูณหารได้นะครับว่า
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วมูลนิธิอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ ก่อตั้งมา สามสิบเจ็ด นะ
เก่งจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับ?
ทำไม <laughs> บวกลบเลขเก่งเนอะดิฉันนะถ้าแต่ดิฉันนำทำไม่เป็น
นักบัญ นักบัญชีเก่าครับ <chuckles>
นะใช่ไหมมันต้องเป๊ะเลย ปั๊บปั๊บปั๊บบวกได้เลย
สสามสิบเจ็ด ปีครับอาจารย์ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็ยังเรียกได้ว่าเป็นวัยกลางคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ไม่เด็กไป
ครับ
ก็ยังไม่อายุมากเกินไป
ครับ ครับ
กำลังดี
ครับ
ในช่วงนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ
นี่คือช่วงเวลาของรายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียงครับ คุณผู้ฟังสามารถแนะนำติชมรายการโดยส่งมาเป็นจดหมายได้นะครับ ที่รายการพัฒนาสังคมและชุมชนชุดปรัชญาชีวิตที่พอเพียง ส่งมายังสถานีวิทยุศึกษา อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ วันนี้ผมอชิรระดับกุลคงจะต้องลาไปก่อน ขอบคุณอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการด้วยครับ สวัสดีครับ